สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พามาดูอีกหนึ่งหลังนะคะ แดงอยู่หมู่บ้านรื่นฤดีหกนะคะ ถนนเลียบคลองสองค่ะ หลังที่สองแล้วนะคะเนี่ย นี่ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในสวยๆเลยนะคะ มาค่ะ จากสวนหย่อมนะคะ เลี้ยว ซ้ายเข้ามานะคะ ตรงเข้ามาบ้านอยู่ขวามือหลังนี้นะคะ บริเวณด้านในนะคะ หน้าบ้านกว้างขวาง จอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะคะ แล้วก็จะมีชั้นนั่งจิบกาแฟกาแฟจัดสวนหย่อมไปนะคะ ตรงนี้ อ่ะบริเวณกว้างขวาง นะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในค่ะ บริเวณด้านในวืบ นี่นะคะ ชั้นวางทีวี อันนี้ก็คือให้ฟรีทุกอย่างเลยนะคะ แถมให้ทุกอย่างค่ะเนี่ย ที่เห็นนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยค่ะ อ่ะนี่นะคะ บริเวณห้องโถงกว้างๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมาโซนทานอาหาร แล้วก็จะมา ด้านหลัง อ่ะมาห้องน้ำก่อน ห้องน้ำ shower ให้เรียบร้อยนะคะนี่ บันไดทางขึ้นฝั่งนู้นก็จะเป็นเอ่อถ้าเป็นห้องแต่งตัวก็ได้นะคะ ตรงนู้นโซนนู้นนะคะ อ่ามาห้องครัวด้านหลัง สวยๆตรงนี้ ทำเคาน์เตอร์ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ เคาน์เตอร์ครัวกว้างขวาง มีเตาแก๊สซิงค์อ่างล้างจานให้เรียบร้อย โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนซักล้าง นี่นะคะ สวยๆ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นสองเลยนะคะ ขึ้นชั้นสองเลยนะคะ โซนชั้นสองนะคะ นี่สวยๆ ทำให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ มีห้องเบสรูมใหญ่ๆ ห้องกว้างนี้นะคะ แถมผ้าม่านให้ค่ะอันนี้ หลังนี้แถมผ้าม่านให้ทั้งหลังเลยนะคะ ห้องนอนที่สอง หลังนี้จะสามห้องนอนนะคะ สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวใหญ่ๆ อันนี้ห้องนอนที่สาม คือกว้างทั้งสามห้องเลยนะคะ สามารถใส่เตียงห้าฟุตหกฟุตได้ทั้งหมด ผ้าม่านแถมให้ทั้งหมดเลยนะคะ ผ้าม่านสวยงามมากเลย แล้วก็ห้องน้ำ shower ให้เรียบร้อย ค่ะ ทำใหม่ให้ทั้งหมดนะคะ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย ทักแดงมาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า หมู่บ้านรื่นฤดีนะคะ เลียบคลองสอง ใกล้ซาฟารีเวิลด์ ออกจตุโชติวงแหวนตะวันออกนะคะ เลียบด่วนกาญจนา แล้วก็ ออกไปทางตลาดมีนสายไหมได้ทั้งหมดเลยนะคะ ใครหาบ้านไซส์นี้อยู่ก็ทักแดงมาได้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า ค่ะ